สวัสดีครับ พี่เปรมนะครับ วันนี้พี่เปรมก็จะพาน้องๆมาตะลุยโจทย์ในเรื่องระบบแรงสามมิตินะครับผมอ่าตอนนี้เราลองมาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าคานรูปตัว L ยึดติดกับผนังที่จุด O มีความยาวในแนวระนาบ เอ็กซ์ วาย ห้า เมตร และมีความสูงในแนวดิ่งหรือว่าแกน Z นะครับ เท่ากับ สาม เมตร ดังรูป เขายังบอกอีกว่าที่จุด A มี negative range ซึ่ง negative range เนี่ยก็คือแรงคู่ควบที่มีทิศตรงกันข้ามกันนะครับผม แรงและคู่ควบที่มีทิศตรงกันข้ามกัน และเขายังบอกต่ออีกว่า negative range เนี่ยกระทำในแนว เอ บี และที่จุด B เนี่ยมีแรงกระทำขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ทำมุม สี่สิบห้า องศากับระนาบ เอ็กซ์ วาย ดังรูปครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาระยะที่ โอ บี มีค่าเท่ากับ สี่ เมตร โจทย์ถามว่าจงหาเวกเตอร์ของแรงลัพธ์และคู่ควบที่จุด O นะครับผม อ่า ตอนนี้พี่จะพี่ก็จะโน้ตให้ดูเลยว่าโจทย์ถาม หนึ่ง resultant ที่จุด O นะครับผมเป็นเวกเตอร์กับ สอง หาคู่ควบลัพธ์ที่จุด O ตอนนี้เราก็มาใส่สเกลความยาวของคานของเราก่อนเลย เขาบอกว่ามีความยาวในระนาบ เอ็กซ์ วาย เท่ากับ ห้า เมตรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตั้งแต่จุด O จนถึงจุดปลายในแนวระนาบ เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็คือ ห้า เมตร และเขาบอกอีกว่าความสูงในแนวดิ่งหรือว่าความสูงในแนวแกน Z สาม เมตรนะครับผม ตรงนี้ สาม เมตรนะครับ และเขาบอกอีกว่าระยะ O นะครับผมถึง B ตรงนี้ O ถึง B ตรงนี้ยาว สี่ เมตร O ถึง B ยาว สี่ เมตรนะครับ นั่นแสดงว่าจุด B ถึงจุดปลายตรงนี้นะครับผม จุด B ถึงจุดปลายของคานในระนาบ เอ็กซ์ วาย ก็คือ หนึ่ง เมตรนั่นเอง ตอนนี้เราใส่พิกัดหรือว่าความยาวของคานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาเริ่มกันในสเต็ปที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็หา resultant ที่จุด O ก่อนเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้พี่ก็จะเขียนเป็น อาร์ โอ นะครับ สูตรนะครับ เท่ากับผลรวมของแรงในแนวแกน x i บวกกับผลรวมในแนวแกน y j บวกกับ ผลรวมของแรงในแนวแกน Z K นะครับผมในทิศทางของ K นั่นเอง ตอนนี้เราก็จะมาหาในระบบของเราเนี่ยมีแรงอยู่ทั้งหมดกี่แรงและมีทั้งหมดกี่โมเมนต์ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้เรามีแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันที่ทำมุม สี่สิบห้า องศากับระนาบ เอ็กซ์ วาย กับแรง สองร้อย นิวตันนะครับผม แล้วก็มีเพียง หนึ่ง โมเมนต์ก็คือ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง ตอนนี้เนี่ย resultant เนี่ยเราจะคำนวณผลลัพธ์ของแรงเท่านั้นนะครับผม ก็คือเราจะคำนวณหาผลลัพธ์ของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันและแรง สองร้อย นิวตันนะครับ ในระนาบ x y และ z อ่าตอนนี้เราก็จะพิจารณา ที่ แรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันก่อนเลยนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเราจะต้องแตกแรงนะครับ เราจะต้องแตกแรงให้อยู่ในระนาบ x y และ z นะครับผม ตอนนี้พี่ขอ เขียนวาดรูปใหม่เนาะ โอเค เรียกแกนมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามี แรงนะครับ ขอเป็นสีแดงนะครับ ไปทางนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ทำมุม สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศา กับระนาบ x y ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องแตก แรงนี้เนี่ยเข้าสู่แกน z แกน x และแกน y เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแรงเนี่ยสามารถแตกเข้าสู่แกน z เนี่ยได้ง่ายๆเลย ก็คือแรงไซน์เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบไซน์ สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็ได้แรงในแนวแกน z แล้ว เราจะแตกเข้าสู่แกน x ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่าแรงเนี่ยมัน สูงขึ้นไปในแนวระนาบ x y สี่สิบห้า องศาเนาะ เราก็จะแตกเข้าแกน x ตรงนี้นะครับผม ก็คือแตกเข้ามานะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าตอน อ่าเราต้องแตกมากี่องศา ทีนี้เนี่ยเราต้องมาสังเกตรูปนะครับผม รูปนี้นะครับ ว่าเนี่ยที่เราต้องการหาเนี่ยมีกี่องศานั่นเองนะครับ ว่าในแนวแรงเนี่ย ตั้งฉาก เก้าสิบ องศา กับ อาคานของเรานะครับ และคานเนี่ยทำมุมกับแกน x หกสิบ องศา เมื่อเราเลื่อนแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ มาตรงนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่า มันจะตั้งฉากตรงนี้ใช่ไหมแรง ตั้งฉากตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยตั้งฉากนะครับผม ซึ่งตั้งฉากเนี่ยมีขนาด เก้าสิบ องศาใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราหักมุมจากที่คานเนี่ยทำมุมกับแกน x ไป หกสิบ องศา ก็จะเหลือตรงนี้ เก้าสิบ ลบ หกสิบ องศา ก็เท่ากับ สามสิบ องศานั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วว่าเราต้องแตะเข้าแกน x สามสิบ องศานะครับ แกน x ของเราเมื่อแตกเข้ามาแล้วก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คอส สี่สิบห้า นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็คูณด้วย คอส สามสิบ องศานะครับผม อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับ อ่า ต่อมานะครับผม เราก็จะแตะเข้าสู่แกน y นะครับผม นะครับ เราก็จะแตะเข้าสู่แกน y นะครับผม ข้างหลังตรงนี้ โอเค นะครับ แกน y ของเราก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คอส สี่สิบห้า อ่า ขอ ขออนุญาตเขียนต่อข้างล่างนะครับ ไซน์ สามสิบ องศา นะครับ อ่า ตอนนี้เราแตกแรงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาเขียนได้ว่าผลรวมของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ก็จะเท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คอส สี่สิบห้า คอส สามสิบ i นะครับผม บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คอส สี่สิบห้า ไซน์ สามสิบ j บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไซน์ สี่สิบห้า องศานะครับผม โอเคนะครับ ดังนั้นเมื่อกดเครื่องคิดเลขแล้ว เราจะได้เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า i บวกกับ ห้าสิบสามจุดศูนย์สาม j บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดศูนย์หก k นิวตันนะครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้มีน้องๆคนไหนสังเกตว่าตอนนี้พี่ทำผิดตรงไหนนะครับ อ่า สังเกตเห็นไหมครับ น้องสามารถที่จะกด pause นะครับ กดหยุดแล้วก็สังเกตได้เลยนะครับ อ่ะ พี่ขอเฉลยเลยละกันว่าพี่ทำผิดตรงนี้นะครับผมสีม่วงนะครับ คือแตกแรงเข้าสู่แกน y นะครับ น้องจะเห็นว่าเมื่อเราแตกแกนเข้าสู่แกน y แรงเนี่ยจะชี้ไปทางลบนั่นเองนะครับผม แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นลบ โอเคครับ เมื่อเราได้เวกเตอร์ผลลัพธ์ของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันแล้ว พี่ก็จะขอพิจารณาแรง สองร้อย นิวตันต่อเลยนะครับผม พิจารณา แรง สองร้อย นิวตัน โอเค ทีนี้เรามาดูที่รูป เราจะสังเกตเห็นว่า แรง สองร้อย นิวตันเนี่ย อยู่ในแกน อ่า หรืออยู่ในแนว เอ บี นะครับ ในแนวนี้ ซึ่งพี่จะใช้วิธีเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับผม นั่นก็คือศูนย์ ผลรวมของแรง สองร้อย นิวตันนะครับผม เป็นเวกเตอร์นะครับ ก็คือขนาดของแรงคูณด้วยเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราต้องใช้ อ่า เวกเตอร์หนึ่งหน่วย บี เอ นะครับ เพราะว่าทิศทางของแรงคือพุ่ง พุ่งจาก A ไป B นะครับผม เราก็จะใช้เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย บี เอ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องต้องหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วย บี เอ ก่อน อ่า ตอนนี้หาเวกเตอร์หนึ่งหน่วย บี เอ นะครับ ตอนนี้เราต้องรู้พิกัดจุดของ A และ B นะครับผม พิกัดจุดของ A และ B นะครับ มาดูก่อนเลย พิกัดจุดของ A ก่อนนะครับ ของจุด A นะครับผม จุดนี้ดูว่าในแนวแกน x นะครับผม แนวแกน x ตรงนี้เนี่ย เราจะแตกมุมก็คือแกนยาว ห้า เมตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุด A ก็คือ ห้า นะครับ แตกออกมาจากแกน หกสิบ องศา ก็จะเป็น ห้า cos หกสิบ นะครับ แกน x แล้วก็แกน y ก็จะเป็น ห้า sin หกสิบ นะครับ ส่วนแกน z ก็สูงขึ้นมาบวก สาม ต่อไปจุด B จุด B ก็เหมือนกันเลย แต่จุด B เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย จะมีความยาวจากจุด O ถึงจุด B สี่ เมตร ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น สี่ cos หกสิบ สี่ sin หกสิบ และแกน z ก็คือ ศูนย์ เมตรนะครับ โอเคครับ ต่อมาเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะได้อยู่ว่าจุด A นะครับ ก็คือ สองจุดห้าศูนย์ เมตร นะครับ สี่จุดสามสาม เมตร และ ศูนย์ จุด B นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เป็น สอง เมตรนะครับ สามจุดสี่หก และ สาม นะครับผม แกน x y z ตามลำดับเลยนะครับ และต่อมานะครับ เราก็จะนำพิกัดจุด A และ B เนี่ยมาหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ ซึ่งสูตรเวกเตอร์หนึ่งหน่วย บี เอ นั้นก็คือเวกเตอร์ บี เอ ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ บี เอ อ่ะหากันต่อเลยนะครับ แล้วก็จะได้ว่า จุดปลายลบจุดต้นนะครับผมก็จะได้ สองจุดห้า ลบ สอง ไอ บวกกับแกน y นะครับ ก็คือ สี่จุดสามสาม ลบกับ สามจุดสี่หก j บวกกับ สามลบศูนย์ k นะครับ ส่วนด้วยขนาดนะครับ ยาวๆเลยก็คือ สองจุดห้า ลบสองกำลังสองบวก สี่จุดสาม ลบ สามจุดสี่หก ทั้งหมดกำลังสองบวก สามลบศูนย์กำลังสองนะครับผม เราก็กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ว่า ขนาดของเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของ บี เอ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปด ไอ บวก ศูนย์จุดสองเจ็ดห้า เจ บวก ศูนย์จุดเก้าสี่เก้า เค เมตร นั่นเองนะครับผม อย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยแล้ว เราก็นำมาเข้าสูตรก็เอาขนาด สองร้อย คูณ สองร้อย นะครับ คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่เราได้มา ก็จะได้ผลรวมของเวกเตอร์แรง สองร้อย นิวตันนะครับผม ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหก ไอ บวก ห้าสิบห้า เจ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด เค นิวตัน นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้สเต็ปที่หนึ่งเราก็หาแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน กับแรง สองร้อย นิวตันแล้ว แรง resultant ที่จุด O นะครับผม ก็จะได้ว่าผลลัพธ์ของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน บวกกับผลลัพธ์ของแรง สองร้อย นิวตัน ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผม ก็คือ สองแรงนี้นะครับผม ก็เอานำผลลัพธ์มาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ห้า ไอ บวก หนึ่งจุดเก้าเจ็ด J บวก สองร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดหก K นิวตันนั่นเองนะครับผม อ่า step ที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ step ที่สองนะครับ ใน step ที่สองเนี่ยเราจะคำนวณหาเวกเตอร์คู่ควบลัพธ์ที่จุด O ตอนนี้เราลองมาดูว่าระบบแรงของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คู่ควบนะครับ เราก็จะมองเห็นคู่ควบของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน คู่ควบของแรง สองร้อย นิวตัน และคู่ควบของแรง ห้าร้อย นิวตันเมตร ก็จะคำนวณหาทั้งหมด สาม แรงคู่ควบนะครับ ซึ่งสูตรของคู่ควบเนี่ยก็จะเท่ากับระยะใดๆจากจุดหมุนไปยังแนวแรง cross กับขนาดของแรงใดๆที่เราต้องการที่จะหานะครับ ก่อนอื่นเลยพี่ก็จะหาคู่ควบของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันก่อนนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเมื่อเราดูรูปแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าระยะจากแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันที่จุด B เนี่ยจะย้ายไปสู่จุด O นะครับ ก็คือจุดอ้างอิงของเราก็คือจุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับผม นั่นแปลว่าจุดปลายลบจุดต้นนะครับ จุด B ลบจุด O นะครับ ซึ่งมีพิกัดจุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ มันก็เทียบเท่าว่าก็คือจุด B นั่นเอง ที่ก็จะเขียนตรงนี้นะครับ แล้วก็คอสกับขนาดของแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ซึ่งเราหามาแล้วเมื่อกี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการคำนวณนะครับ ทำการคอสกันของระยะกับขนาดของแรงเลยนะครับ พี่เน้นย้ำว่าการที่เราจะคำนวณโดยใช้คำนวณมือเนี่ย เราจะต้องดูให้ดีนะครับว่า I cross J นะครับ ได้ K แล้วก็ K cross I ได้ J แล้วก็ J cross K ได้ I ต้องดูให้ดีนะครับ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ แล้วก็ในสุดท้ายนะครับผม เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้ ต่อมาคู่ควบของแรง สองร้อย นิวตัน ระยะทางจากจุดหมุนนะครับ ก็คือจุด A เนี่ยไปยังแนวแรงก็คือจุด O นะครับ ก็มีพิกัดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เทียบเท่าว่าจุดปลายลบจุดต้นนะครับ ก็เท่ากับจุด A นะครับ ที่เราย้ายมา ก็เขียนระยะได้เลย ตรงนี้มาเขียนได้เลยนะครับ แล้วก็คอสกับขนาดของแรง สองร้อย นิวตัน ที่เราแตกกันเมื่อ step ที่หนึ่งแล้วนะครับ คอสกันออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่านี้นะครับ ส่วนสำคัญนะครับก็คือส่วนต่อไปที่พี่ก็จะพาน้องๆมาคำนวณคือการคำนวณของคู่ควบ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผม การคำนวณของคู่ควบ ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยพี่จะใช้วิธีการขนาดนะครับคูณด้วยเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ ซึ่งเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเนี่ยเราจะใช้จากจุดไหนถึงจุดไหนนะครับในแนว เอ บี นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าโมเมนต์นะครับโมเมนต์ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยมีทิศพุ่งเข้าไปยังจุด B นะครับ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยที่เขาบอกมาว่ามี negative range นะครับ มีโมเมนต์สวนทางกับแรง สองร้อย นิวตันไปยังจุด B นะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าทิศทางของ บี เอ นะครับ เท่ากับ inverse นะครับ หรือว่าลบนะครับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของ เอ บี นั่นเอง ดังนั้นพี่ก็จะเขียนได้ว่าขนาดของแรง ห้าร้อย นิวตันเมตร คูณกับลบเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ บี เราก็จะคำนวณกันต่อเลยนะครับ ห้าร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปด ไอ ลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดห้า เจ ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่เก้า เค นะครับ ก็คือคูณลบเข้าไปยังเวกเตอร์หนึ่งหน่วย บี เอ นั่นเองนะครับ เราคำนวณออกมาก็จะได้ว่า ลบเจ็ดสิบเก้า ไอ ลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า เจ ลบสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า เค หน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ อย่าลืมใส่หน่วยกันด้วยนะ สุดท้ายนะครับผม ผลรวมของเวกเตอร์โมเมนต์ที่จุด O นะครับ ก็จะเท่ากับ เอ็ม เอฟ นะครับ โมเมนต์ที่แรงหนึ่งร้อยนิวตันบวกกับโมเมนต์ของแรงสองร้อยนิวตันบวกกับโมเมนต์ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับ ก็นำผลที่เราคำนวณได้แล้วนะครับ มาบวกกันก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบห้าจุดหกสอง ไอ ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เจ ลบ แปดร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดหก เค หน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสเต็ปที่สองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่าติดปัญหาประการใดนะครับ สามารถทักแชทเข้ามาถามนะครับ เพจของ ชมรมวิชาการของเราได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ